นี้นะคะเราก็จะมาทำแหนมหมูไว้กินนะคะ วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็จะเป็นหมูบดนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสะโพกบดนะคะ ติดมันนิดนึง แล้วก็จะเป็นหนังหมู แล้วก็มีข้าวเหนียว กระเทียม น้ำตาล เกลือ และก็ผงชูรสนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เนื้อหมู 1 กิโล แล้วก็ หนังหมูครึ่งกิโลนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใส่เกลือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆ เมื่อกี้ไม่พูน ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็ประมาณ 1 ช้อน หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมนี้ใครชอบเยอะ ถ้าอยากให้มันเป็นไวๆก็ใส่เยอะๆนะคะ กระเทียมนี้เราต้องตำให้ละเอียดค่ะ เอาเปลือกออกให้หมด กระเทียมนี้นะคะ เราใช้ประมาณ 2 ขีดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกคลุกจนเข้ากัน ในระหว่างนี้ก็ขออนุญาตคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันอีกรอบนึงค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนี้เราแช่น้ำมาแล้วนะคะ เราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขยำขยำนะคะ ค่ะสูตรนี้นะคะใครอยากทำกินเองก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ ทำกินเองก็อร่อยทำขายก็ดีค่ะ รายได้เสริมนะคะ ค่ะหลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะถึงขั้นตอนการ บรรจุใส่ถุงนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนกันต่อไปเลยค่ะคือการบรรจุใส่ถุงนะคะ วิธีการขั้นตอนการบรรจุนะคะวันนี้เราจะใช้ถุงขนาดเล็กนะคะ เราจะทำแหนมจิ๋วค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะทำให้กินเองค่ะ ก็จะทำเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่ก็จะคือ วิธีการที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะแพ็คให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันสุดท้ายและก็รูปร่างหน้าตาตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไงกันนะคะขออนุญาตก่อนนะคะ ค่ะและนี่คือขั้นตอนการบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมี รุ่นจิ๋วนะคะแหนมรุ่นจิ๋วแล้วก็รุ่นบิ๊ก2ถุงค่ะลองทำดูนะคะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามารอชมกันค่ะว่าลองชิมดูว่าเสร็จเป็นแล้วจะอร่อยไหม